ค่ะตอนนี้ก็อยู่กับช่องพลายบัวทองนะคะ วันนี้เราก็จะมาป้อนนะคะกล้วยให้กับคุณพ่อแซมนะคะ คุณพ่อแซมก็ได้สนับสนุนกล้วยนะคะ แม่ควานจัดโปรนะคะสามสิบหวี หนึ่งพันคะแนนนะคะคุณพ่อก็ ช่วยมาห้าร้อยคะแนนนะคะสิบห้าหวีนะคะกราบขอบคุณค่ะเดี๋ยวจัดเลยนะคะสอง สี่ หก สิบ
แปด
แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบห้าหวีนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ เดี๋ยวเราจะไปป้อนพี่พลายบัวทองกันนะคะ ให้ของคุณพ่อแซมนะคะ ครับผมด้วย ครับ ครับด้วย ครับผม ครับด้วยขอบคุณครับคุณพ่อแซมด้วย สวยๆ จุบด้วย อ้อนด้วยอ้อนด้วยถอย ถอยไปถอย ป้อนให้แล้วนะคะกล้วยของคุณพ่อแซมนะคะกราบขอบคุณคุณพ่อแซมมากๆเลยนะคะ ที่รักและเอ็นดูพี่พลายบัวทองช้างพิการขาได้ทานนะคะ กล้วยหวานหวานบำรุงร่างกายบำรุงสุขภาพครับด้วย จุ๊บ ครับขอบคุณมากๆเลยครับที่เมตตาผมครับคุณพ่อ ขอให้คุณพ่อแซมและครอบครัวนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จนนะครับ ครับก่อนไม่เจ็บไม่จนนะครับ ร่ำรวยเงินทองครับผม ครับ ครับผม
มีคนโทรมา
รับ
นาง
โทรศัพท์ไผ
เครื่องพี่นา
ทานอย่างอร่อยอร่อยนะคะพี่พลายบัวทอง กราบขอบคุณคุณพ่อแซมมากๆเลยนะคะที่เมตตา พี่พลายบัวทองช้างพิการขาได้ทานผลไม้บำรุงร่างกายบำรุงสุขภาพนะคะป้อนให้แล้วนะคะของคุณพ่อแซมนะคะสิบห้าหวีนะคะป้อนให้แล้วค่ะกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคุณพ่อจ๋า ที่รักและเอ็นดูพี่พลายบัวทองช้างพิการขานะคะกราบขอบพระคุณมากๆค่ะ นี่นะคะ หล่นออกจากตะกร้า อร่อยมากครับกล้วยสิบห้าหวีนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ขออนุญาตฝากบ้านพลายบัวทองด้วยนะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋ามีย่านะคะ ย่าของเรานะคะ ห้ามัดหนึ่งร้อยคะแนนนะคะฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านด้วยนะคะ และเมตตาพี่พลายบัวทองช้างพิการขาด้วยค่ะคุณพ่อคุณแม่จ้า ดู เปิดได้นะนางเปิดได้ เปิดได้ในงานเรียบร้อย เดี๋ยวจะให้กินน้ำให้เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวแม่ควานจะเดินทางไปเอาหญ้าค่ะคุณพ่อคุณพ่อคุณแม่จ้า เดี๋ยวให้พี่พลายบัวทองกินผลไม้เสร็จนะคะทานน้ำเสร็จแม่ควานก็ได้กองต้นสับปะรดไว้ให้เขาแล้วนะคะแม่ควานก็จะเดินทางไปเอาหญ้านะคะไปส่งลูกสาวที่โรงเรียนนะคะ ไปส่งลูกสาวก็จะเอาหญ้ามาเลยนะคะแม่ยังไงก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ แวะสนับสนุนหญ้าบ้านพลายบัวทองให้กับพี่พลายบัวทองได้ทานด้วยนะคะทุกท่านจ๋า กินน้ำเสร็จกินผลไม้เสร็จแล้วก็กินน้ำ หนูรอแม่อยู่บ้านเด้อ แม่ไปส่งน้องก่อนไปส่งน้องแล้วแม่กลับมาแม่จะเอาหญ้ามาฝากหนูด้วยลูกรู้ไหมโอเคไหมครับ จับโยนเข้าปากโยนเข้าปากนะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋า แฉบหลายเป็นมาแฉบหลายแฉบหลาย อร่อยมากเลยครับ ถึงเช้ามาได้ทานของหวานก็จะดีใจนะคะ ชอบใจพี่พลายบัวทองเลยนะคะ ถูกใจคักเลยนะคะ เราเราต้องรีบดึงตะกร้าออกนะคะคุณพ่อคุณแม่เราต้องรีบดึงตะกร้าออกให้เร็วนะคะไปกินน้ำไปลูกไป กินน้ำเลย กินน้ำเลยครับ กินผลไม้เสร็จก็กินน้ำ แม่ก็จะได้เดินทางนะคะ ไปเอาหญ้านะคะที่ศรีสะเกษนะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋า สุดเขตต่อเขตนะคะ ติดเขตชายแดนเลยนะคะทุกท่าน จะกินน้ำหรือจะเล่น จะเล่นสายยางอีกหรือเปล่านะคะเนี่ย จะกินหรือจะเล่นสายยาง ลีลาแท้ๆเลยแม่จ๋า ไม่ใช่ว่าไม่ลีลานะคะลีลามากๆเลยพี่พลายบัวทองจะเล่นแต่จะกินแต่ครั้งนี้ลีลามากๆบทบาทเยอะนะคะ วันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณพ่อแซมมากๆเลยนะคะ ที่เมตตานะคะ สนับสนุนผลไม้ให้กับพี่พลายบัวทองสิบห้าหวีนะคะกราบขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอคุณพ่อแซมและครอบครัวนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ร่ำรวยเงินทองตลอดปีและตลอดไปนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ